มาต่อกันที่ EP 2 ของร้านกาแฟร้านอาหารในอำเภอหนองเรือขอนแก่นกันต่อค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Taste Cafe อำเภอหนองเรือ มีคะแนนรีวิว 5 คะแนนเต็มจาก 3,300 ผู้ติดตาม ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองไผ่ติดถนนมลีวันค่ะ เมนูอะไรเด่ง ขอแนะนำสมูทตี้ สตรอเบอรี่สมูทตี้ mixed berry สมูทตี้ ส้ม มะพร้าว หรือจะเป็นอะโวคาโดนมสดที่ต้องลอง เมนูยอดฮิตติดกระแสอีกเมนูคือ มัทฉะหรือกาแฟสด ยังมีชาไทยมะพร้าวนมสด หรือชาเขียวมะพร้าวนมสด ที่มีให้สั่งได้ทันทีจ้า รีวิวจากปากลูกค้าว่าอร่อยมากเลยค่ะ Made my day ฉันได้วันหนึ่งเลย บวกกับราคาเป็นมิตรมาก ชอบ ไม่คิดว่าทางร้านจะมีหลากหลายเมนูขนาดนี้ และน่ากินทุกเมนูเลย เครื่องดื่มหน้าตาดี น่าทาน ทำออกมาเหมือนสั่งในคาเฟ่ร้านดังเลย แต่เอาจริงเห็นแค่แก้ว ใครจะเชื่อว่าเป็นร้านริมทางที่แวะง่าย ผ่านไปเส้นถนนมลีวันต้องไม่พลาดแวะร้านนี้ ร้านเปิดตั้งแต่ 8.30 น. ถึง 17.00 น. ร้านปิดทุกวันอาทิตย์ สอบถามได้ที่ 096-284-8896 ไปต่อกันร้านที่ 7 กันค่ะ ร้านที่ 7 ที่แนะนำ ป่าผักหวานฟาร์มคาเฟ่อำเภอหนองเรือ อยู่ก่อนถึงวัดป่าภูเมงทอง 2 กิโล อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ร้านเราเป็นฟาร์มแอนด์คาเฟ่เล็กๆ กลางป่าเนื้อที่ 10 ไร่ ที่ฟาร์มปลูกต้นผักหวานป่าและต้นดอกเก๊กฮวย มีอาหารเครื่องดื่มมาให้บริการกับผู้มาเยือน พิซซ่าที่นี่ลูกค้าหลายๆ ท่านชมว่าอร่อยค่ะ มีเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตุ๋นยาจีน เป็นเมนูที่ทางร้านอยากให้ทาน มีมุมสำหรับเด็กๆ ให้ระบายสีปูนปลาสเตอร์ น้องแมว น้องหมา สัตว์เล็ก ฟาร์มยินดีต้อนรับค่ะ เครื่องดื่ม กาแฟสด ชาเขียว ชาใต้ โกโก้ นมสด สมูทตี้ อิตาเลียนโซดา ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ข้าวกระเพรา อาหารจานเดียว พิซซ่า ส้มตำ ยำ แกงผักหวาน เป็นต้น ร้านเปิดเวลา 09.00 น. ถึง 17.00 น. ร้านหยุดทุกวันพฤหัสบดี ร้านที่ 8 ที่แนะนำ ร้านบ้านนาคาเฟ่อำเภอหนองเรือ มีคะแนนรีวิว 4.6 คะแนนจาก 5 คะแนนเต็ม ผู้ติดตามกว่า 3,100 คน เป็นร้านอาหารบรรยากาศทุ่งนา กาแฟ เครื่องดื่ม ดนตรี เดินทางจากขอนแก่นถึงสี่แยกไฟแดง ดอนโมง เลี้ยวซ้ายมา 2 กิโลเมตร ร้านจะอยู่ขวามือ เข้ามา 50 เมตรก็ถึงร้านค่ะ อาหารอีสานแนะนำ แกงอ่อม ชุดลาบ ปิ้ง ย่าง ลาบหมู เนื้อ ย่าง เสือร้องไห้ แหนม ซี่โครงหมู ปลาส้มทอด เมนูอาหารจานเดียว ข้าวผัด กระเพราหมู เนื้อ ไก่ ตำถาด ทะเลรวม เหลาทะเล รีวิวจากลูกค้าบอกว่า อาหารอร่อยมากๆ บริการเยี่ยม ร้านกว้างสะอาด มีโซนแอร์ด้วย กาแฟอร่อย ใครที่ชอบแบบสไตล์ลูกทุ่งบ้านนา ฤดูทำนาก็จะมีต้นข้าวเป็นธรรมชาติดี ถ้ามีฝนตกลงมาก็ได้ feel อีกแบบหนึ่ง น่าไปนั่งครับ อาหารก็อร่อย ที่จอดรถก็เพียงพอ ร้านเปิดทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา สอบถามได้ที่ 085 747 2625 ไปกันต่อร้านแห่งที่ 9 อยากแนะนำค่ะ ร้านที่ 9 ที่แนะนำ เพลินใจ coffee อำเภอหนองเรือ มีคะแนนรีวิว 4.2 คะแนนจาก 5 คะแนนเต็ม ผู้ติดตามกว่า 2,400 คน เป็นร้านกาแฟสด เครื่องดื่ม เบเกอรี่ ขนมเค้ก ครัวซอง โดยเฉพาะครัวซองที่นี่ หอมอร่อยอบจากเตาใหม่ๆทุกวันค่ะ แนะนำครัวซองลักษณะเด่นเป็นรูปจันเสี้ยว เนื้อแป้งพับเป็นชั้นบางๆ สลับกับเนย อบจนกรอบนอกนุ่มใน มีต้นกำเนิดจากออสเตรีย และแพร่หลายจนเป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งเศส แต่ตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอหนองเรือแล้วค่ะ ทานคู่กับกาแฟสด ลาเต้ร้อน หรืออเมริกาโน่ร้อน เข้ากันอย่างลงตัวค่ะ หรือเมนู Depassionate กาแฟผสมกับผลไม้เสาวรสที่ช่วยคลายร้อนได้อย่างดี หรือจะเป็นเค้กอร่อยๆ ที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติกัน ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ เลยแยกไฟแดงหนองเรือมา 300 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือก่อนถึงโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง อำเภอหนองเรือค่ะ ร้านเปิด 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ปิดทุกวันอาทิตย์ สอบถามได้ที่ 083 555 6449 ไปกันต่อร้านแห่งที่ 10 กันค่ะ ร้านที่ 10 ร้านแนะนำของอำเภอหนองเรือขอนแก่นกันค่ะ เย็นฤดีคาเฟ่ตั้งอยู่บริเวณหลังตลาดสดเทศบาลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ มีคะแนนรีวิว 4.6 คะแนนจาก 5 คะแนนเต็ม ผู้ติดตามกว่า 1,700 คน ที่ร้านให้บริการอาหารคาวหวาน เครื่องดื่มกาแฟสด และขนมหวาน พิซซ่าถาดใหญ่แป้งบางกรอบ หนานุ่ม เริ่มต้น 99 บาท กาแฟสดหอมนุ่มคั่วใหม่ๆ เริ่มต้น 35 บาท ชา โกโก้ อิตาเลียนโซดา นมสด วัตถุดิบพรีเมียม เริ่มต้น 35 บาท เบเกอรี่โฮมเมด เริ่มต้น 40 บาท honey toast ขนมปังต่างๆ เริ่มต้น 25 บาท อาหารชุด อาหารตามสั่ง เริ่มต้น 40 บาท แจ่วฮ้อน ปลาจุ่ม ปลาทอดสมุนไพร ปลานึ่งมะนาว เริ่มต้น 180 บาท สำคัญคือบรรยากาศดี ที่นั่งกว้างขวางมีหลายโซน เหมาะสำหรับคุณลูกค้าทุกเพศทุกวัย สำรองที่นั่งสั่งอาหารล่วงหน้า ร้านเปิด 09.30 น. ถึง 20.00 น. ร้านหยุดทุกวันเสาร์ สอบถามได้ที่ 081 184 4267 นอกจาก 10 ร้านแนะนำยังมีร้านอื่น ๆ ในอำเภอหนองเรือให้ไปลองลิ้มกันได้อีกมากมาย อาทิ ร้านพิมพ์เฮาส์คาเฟ่ร้านบ้านไม้คอฟฟี่ โรซิต้าคาเฟ่ร้านผลดี ร้านเนินแก้วคาเฟ่ หากเรามีโอกาสก็จะนำมารีวิวให้เพื่อน ๆ ได้ชมกันอีก ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมส่งกำลังใจง่าย ๆ ด้วยการกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปอำเภอไหนจังหวัดไหน กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ